สวัสดีจ้า เพื่อนๆ ที่ชื่นชอบเห็ดนำกันทุกๆ คน มื้อนี้ยายกุ๊กสิพามาเบิ่งตะกร้า โยกตะกร้า ตะกร้าหมากยายกุ๊ก <laughs> เว้าเล่น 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 เว้าหัว นี่แหม ที่เฮ็ดมื้อนั้นเนาะ ตะกร้าเห็ดที่เฮ็ดคลิปมื้อนั้นเนาะ ให้เพื่อนๆ ลองไปตามเบิ่งเนาะ มื้อนี้มันออกดอกแล้วจ้า แต่ว่ามันออกบ่พร้อมกันเนาะ หมู่มันออกก่อนแล้ว มันเซาเป็นสีชมพูแหละแหมเพื่อนๆ <laughs> คือจั่งแก้มผู้เฒ่านะ มันจากสีชมพูก็กลายเป็นสีเหลืองๆ แล้วนะเพื่อนๆ เนี่ย <laughs> เห็นบ่จ้า เบิ่งอยากให้มันเบิ่งบรรยากาศนำเนาะ <laughs> ส่องเบิ่งบรรยากาศต้นไม้ ดอกไม้ ดอกอาบเดอะจูเดย์ มันก็งามๆ เนาะ ก็เลยโอ้ย หามุมมาตั้งให้เพื่อนๆ เบิ่งสบายตาสบายใจนำเนาะ นี่แหม อันนี้คือจั่งแก้มผู้เฒ่าเนาะ อันนี้แก้มผู้เฒ่า อันนี้แก้มสาวน้อย <laughs> เป็นสีชมพูอ่องตอง เป็นสีชมพูอ่องตองงามนี่เนาะ นี่แหม แล้วเบิ่งแหน่ พอดีช่อนี่มันกะ พอดียายกุ๊กเอามาเปลี่ยนช่อที่ลงไปพร้อมกัน เพราะว่ามันออกบ่พร้อมกันแหมเพื่อนๆ มันออกบ่พร้อมกัน ยายกุ๊กก็เลยเก็บช่อที่มันอยู่หม่องนี้เนาะไป แล้วก็ก้อนที่มันนั่นก็เลยเอาก้อนใหม่มาทับลงไปอีก ก้อนน้อยๆ เนาะ บัดนี้เบิ่งทางนี้ เบิ่งมื้อนี้ยายกุ๊กใส่บูท เสียงรถพ่อใหญ่ซาเวียร์ลาวมาจากตลาด เบิ่งช่อนี้คือกันจ้า เอาเปลี่ยนมุม เปลี่ยนมุมวิว <laughs> เบิ่งช่อนี้ ช่อนี้ก็ตอนแรกว่าสิเก็บไปได้เมื่อวานนี่ มันก็เลยว่า โอ๊ย ไปถ่ายคลิปให้เพื่อนๆ ชมนำก่อนว่าซั่น เบิ่งแหน่ งามแฮง ก็สิเป็นสีชมพูอ่อนๆ เนาะ เป็นสีชมพูอ่อนๆ แล้วก็เป็น อันนี้ก็รู้สึกว่าสิเฒ่าแล้วเด้เพื่อนๆ <laughs> เฒ่าแล้ว แต่ว่าอันนี้ก็ยังโอเค ยังได้อยู่จ้ะ นี่แหละจ้ะ ใส่กระถาง ใส่กะต่า ใส่หยัง เอาไปหามุมตั้งนำสวนเนาะ พอดีหม่องนี้มันเป็นทางเข้าบ้าน หน้าบ้านยายกุ๊กเนาะ เอามาตั้งไว้ ยามลูกค้าย่างผ่านเพิ่นก็ได้มานั่งชม นี่แหม มานั่งชมอยู่ ม้านั่งหินอ่อน หินแก่ หินเฒ่า ยายกุ๊กอยู่ต้นไม้ใหญ่ต้นนี้เนาะ อยู่ต้นไม้ใหญ่ที่นกเขาแมวมันมาเฮ็ดฮังใส่ข้างเทิง <laughs> นี่เนาะ งามเนาะ เบิ่งแหน่ งามคักงามแหน่ เบิ่งเด้อจ้ะ โอ้ย จะแม่นงาม ซุมมักเห็ดนำกันเนาะ ก็นั่นแหละ งามแฮง งามแฮง มื้อวานนี่ เข้าไปเห็น เฮาก็เห็นมื้อวานนี่ ดอกไม้มันอยู่กองฟืนหม่องหั้นเนาะ พอดีมันเป็นกุหลาบพันปีแหม ออกดอกงาม ปีนี้งามแฮง เอา เว้าถึงเห็ดไปหาดอกไม้อีกแล้ว <laughs> เนาะ เบิ่งแหน่ งามงาม มันงามอีหลี งามอีหลีออหลอ งามชมพู เบิ่งแหน่ อ่องตองอยู่ <laughs> เอ้ย อ่องตอง อ่องตอง งามแฮง งามแฮง นี่แหละจ้า เนาะ เพื่อนๆ อย่างคลิป เฮ็ดคลิปให้เพื่อนๆ เบิ่งนำ สบายตาสบายใจเนาะ เบิ่ง เบิ่ง ชมดอกไม้นำเนาะ งามแฮง งามแฮง หญ้าก็งาม เบิ่งแหน่ <laughs> หญ้าก็งามจ้ะ งามจ้า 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 จบอยู่หม่องสตาร์ท
ไปเบิ่งดอกไม้พันปี กุหลาบพันปีเนาะ เพิ่นเอิ้นว่ากุหลาบพันปีเนาะ อันนี้มันสิมีอยู่ดอยอินทนนท์เนาะ เนี่ย งาม งาม งามแสบตา เบิ่งอาบเดยูเดย์ทางพุ้นกะแข่งกัน บานสะพรั่งแข่งกัน ดอกกุหลาบพันปียายกุ๊กกะบานแข่งกัน อยู่กองฟืน โอ้ย งาม เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ อันนกฮูกกะอยู่เทิงนี่ งานี่ นอนหลับ นอนหลับอยู่ เอาไปจอบเบิ่ง ไปจอบเบิ่งข้างหลังมัน มื้อนี้บ่สนใจ ใจยายกุ๊ก แม่ หลับบ่ทันตื่น เที่ยงแล้วหลับบ่ทันตื่น โอ้ ตื่นแล้ว ได้ยินเสียง
ขอบคุณเพื่อนๆ ที่รับชม คลิปหน้าเจอกันใหม่ ยายกุ๊กฝรั่งเศส สวัสดีค่ะ <laughs> รบกวนเหรอ บายบาย Au revoir.